สวัสดีครับ 7 โมงตรงของวันที่ 7 สิงหาคม พศ 2564 ครับ อันนี้ ผมเอาพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์หลวงวิจารณ์พิมพ์ที่ 4 ครับ มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ครับ ที่มีความรุนแรงและก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น มีหลายพื้นที่ที่ประกาศล็อกดาวน์แล้วก็ มีหลายคนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้โดยตรง คืออย่างนี้ครับ ในวงการพระเนี่ยครับมีการ เสวนาหรือมีการคุยกันในหลายเรื่อง โดยเฉพาะโลกของโซเชียลมีเดียคือ โลกที่ไร้พรมแดนนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ มีการแสดงตัวตนของ การเป็นเจ้าของพระประกอบกับแสดงตัวตนของเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ มีคนจำนวนมากที่แสดงตรงนี้และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับผมก็หนึ่งในคนกลุ่มคนที่มีพระและก็เอาพระมารีวิว ทุกครั้งที่เรามีพระมารีวิวเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า พระในมือเราพิมพ์อะไรเนื้อหาอะไร อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อก็เขาเรียกว่าวันนะผิวมะกอกสุกก็ จะสีสันก็จะประมาณนี้น้ำตาลอมเหลืองอมดำอมแดง พอผิวพรรณที่ออกมาก็จะเป็นเหมือนผลของมะกอกสุก ส่วนเรื่องเนื้อหาสาระหรือว่าเรื่องพิมพ์เรื่องตำหนิพระเนี่ย ผมรีวิวไปหมดแล้วครับสำหรับพระองค์นี้ ก็มีหลายท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เนื้อจะต้องเก่ากว่านี้ผมว่าอันนี้ก็เป็น ความรู้ของเขาอะนะครับแต่ว่าผมว่าองค์นี้ก็ตามหลักเนื้อเนี่ยก็เก่าพอแล้วล่ะครับ เพราะว่าพระสมเด็จไม่ได้เก่ามากนะครับพระสมเด็จก็ แค่ การสร้างหรือว่าการทำของสมเด็จพระจารย์โตก็ไม่ถึง200ปีก็140 150ปี แต่ทีนี้ไอ้140 50ปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเราก็ไปดูกันในพระที่เกิดการสร้างในยุคเดียวกัน ก็ผมว่า มันก็เห็นอยู่ในกรอบเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ไม่น่าจะยากในเรื่องนี้นะครับแต่สาระสำคัญเลยคือว่า ถ้าเรามีพระแล้วเราคิด จะเอาไปขายหรือเอาไปทำราคาหรือเอาไป ให้ผู้หนึ่งผู้ใดยอมรับและให้มันเกิดราคาเป็น10ล้าน20ล้านขึ้นมาเนี่ย แนะนำครับไม่ต้องไปฝันหวานหรอกครับเพราะว่ามันจะไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับคนธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องตื่นรู้กันนิดหนึ่งส่วนตัวผมเองผมคิดไว้แล้วครับ คิดเรื่องนี้ว่าอย่างดีแล้วว่าถ้าเป็นพระเซียนเขาจะขายราคาไหนถ้าเป็นพระเรามันจะอยู่ราคาไหน ปลายคลิปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมทำมาอีก 4-5 คลิปปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ